หรือโดดเด่นที่สุดในสนาม บางครั้ง กัปตันคือคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วผลักคนอื่นให้เดินหน้า คือคนที่พูดน้อย แต่ทุกคำที่พูดมีความหนักแน่น และหนึ่งในคนที่แสดงให้เราเห็นชัดที่สุด ก็คือ stevengerrard เขาเติบโตมากับ liverpool สโมสรในเมืองที่มีทั้งรัก ความกดดัน และความคาดหวัง ตั้งแต่เด็ก เขาฝันได้ใส่เสื้อแดงลงสนามในแอนฟิลด์ และเมื่อถึงวันนั้นจริงๆ เขาไม่ได้เพียงแค่ลงเล่น แต่กลายเป็นหัวใจของทีม gerrard ไม่ใช่นักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดในโลก แต่เขาคือคนที่ไม่มีวันยอมแพ้ ไม่ว่าสถานการณ์แย่แค่ไหน เขาคือคนที่ยืนอยู่ตรงกลางสนามเสมอ ส่งเสียงปลุกเพื่อนร่วมทีม วิ่งปิดพื้นที่ ยิงจำที่คนทั่วโลกไม่เคยลืม คือค่ำคืนอิสตันบูล ปี 2005 liverpool ตามหลัง AC มิลาน 0-3 ในครึ่งแรก แต่ในครึ่งหลัง gerrard โหมประตูแรกให้ทีม แต่เขาคือคนที่จุดประกายให้คนอื่นเชื่อว่ามันเป็นไปได้ กัปตันไม่ได้มีหน้าที่แค่สั่งการและคำพูดนั้นต้องเปลี่ยนเกมได้ ในห้องแต่งตัวของ liverpool gerrard คือศูนย์กลางของพลังใจ ในวันที่ทีมแพ้ เขาเป็นคนแรกที่รับผิด ในแม้เขาจะไม่เคยได้แชมป์ premierleague กับสโมสร แต่ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาคือหนึ่งในกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอล แต่วัดจากจำนวนหัวใจที่เขาพาให้เดินไปด้วยกัน gerrard อาจไม่ใช่ที่หนึ่งในทุกเรื่อง แต่กัปตันทีม
นี่คือ scorefootball.com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู